สวัสดีครับคุณแม่จันสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะแม่จันสวัสดีค่ะ
นั่นพาหลานมานำสวัสดีครับก่อนครับ
สวัสดีครับลูกๆเร็ว
นี่ เอาบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังเพิ่นอายครับเนาะ
อืม
อันแม่จันฝันติบ่ครับฝันแนวใดครับเว้าสู่ฟังหน่อยครับคุณแม่
โอ้ยผันว่าได้ไปอยู่ไฮ่อยู่นา
ครับ
บ้านนี้ เอาคู่หวังเพิ่นว่า เอาอมปิโป้เนี่ยเพิ่นว่าเพิ่นว่า
แม่นไผครับ
เพิ่นว่าให้แม่ใหญ่อมปิโป้หกลูก
แม่นไผเอาปีโป้ให้ครับนี่
อันเอาคู่หวังอยู่วัดนั่น
ยาคู
เออ
โอ้เจ้าอาวาสบ่ครับเอาให้
แม่น
อืมพระเอาให้
อันอมปิโป้ในพี่นางเพิ่นว่าเพิ่นเคยถือกันกับแม่ใหญ่นะ
ครับผม
บ้านก็เลยอม อมบ้านนี้
อืม
เอาออกเอาออกเพิ่นว่า
ครับ
บ้านกับมันก็เป็นหกลูกเนาะ
ครับ
บ้านแม่ใหญ่เพิ่นว่าเอ้าจะได้จะมาให้อม อมที่ละเพิ่นว่าข้อยสิจมปิโป้เพิ่นว่า
ให้ให้พระนั่นว่า
เออ เอาคู่หวังนั่นว่า
ครับ
บ้านนี้ก็อมแล้วก็คายออกเนาะอันพี่นางพี่นางเพิ่นว่ามามาเพิ่นว่ามากินน้ำเพิ่นว่า อันมันจะฆ่าข้อจะตายได้เพิ่นว่า
ครับ ครับผม
เออ อันมาฮอดนี่บ้านนี้มีลุบๆโกนๆเนาะแม่ก็ใหญ่แม่ใหญ่ก็ย่างไป
ครับ
เจ้าอย่ามาความนี่แล้วพี่นางเพิ่นว่ามันสิตกตายเพิ่นว่า
ครับผม สิตกตายครับ
เออบาดแม่ใหญ่ก็ลบมาลบมาบัดพอดีกำลังสิความคู่ความเขาเนาะ
ครับผม
บาดอีน้อยๆเพิ่นเมื่อซะละบัดนี้
หลานหูเมื่อก่อน
<laughs> หลานหนูก่อน
อืมครับยาคูเพิ่น
แล้วเดี๋ยวแต่พี่โพกับยาคู่
ยายาคูเพิ่นบ่ได้บอกเลขเลยบ่ครับ
อันเพิ่นบ่ได้บอกแล้วมันก็ให้ตั้งแต่อมมันหกลูกนั่น
ปีโป้อายุยาคูจักปีครับนี่คุณแม่
อากูจักปีพุ่นละพอโตสิฮู้อยู่ดอกเพิ่นใหญ่นั่นใส่ละเพิ่นไปใส่ละ
สไสรู้บ่ครับ เดี๋ยวถามคุณแม่
เอาคู่หวังได้ใส่สิหกสิบนั่นละคือเอาคู่หวัง
อายุเท่าไรครับคุณแม่
ฮะ
ห้าสิบเก้า
ห้าสิบเก้า
ห้าสิบเก้าปีครับ
เอาคู่หวังนั่นบอกเอาคู่หวังอยู่วัดนั่นบอกเอออันที่แม่ที่เพิ่นเคยออกวัดนั่นผู้พนัน
อืมคุณแม่เพิ่นไปวัดครับผมอายุห้าสิบเก้าปียาคู
อืม
ยาคูอั่นพระองค์นี้เพิ่นเคยบอกเลขถูกบ่แม่นบ่ครับ
อ่ะ อันเพิ่นก็บอกพ่อใหญ่เด้เห็นเพิ่นถืออยู่งวดก่อน
แม่นเพิ่นเคยบอกถูกอุ๊ยโทษๆขอโทษ
เออแอมมาเอานั่นเห็นบอกเพิ่นถือ
อืมครับผมตอนบ่าวแอมเราทงมาเนาะครับเนาะ
เออ เออ
มาแต่คันถ้าแปลเป็นตัวเลขล่ะครับคุณแม่จัน
อันไปตัวเลขกัน แม่ก็สิว่าหกห้าไปจั่งซั้นแหล้วหกแปดไปจั่งซั้นตี
หกห้า
หกห้าหกแปดจั่งซั้นตีปากก็แปดเนาะ
ปาก ปากแปดลูกอมก็หกอัน
เออลูกอมก็หกอัน
ครับผมปีโป้น่ะหกอันครับ
เออ แต่ว่าเลขล่างหันเป็นแปดห้าแน่
แปดห้าเอามาแต่ไสล่ะครับคุณแม่
คิดว่า
คิดว่ามันสิมาแปลเอานี่ล่ะบ่ครับอ่ะแปดห้ากับแปดห้า
เออ <laughs>
แปดห้าแปดหก
แต่ที่สำคัญนี่มันมีหนึ่งมานำครับ
เออ
เอฟ ซี เนาะ
อืม
น้ำนี่หนึ่งครับเพราะว่าได้กินน้ำหกนี่ก็หกยืนอยู่แล้วปีโป้ปลาก็แปดหกแปดหนึ่งก็ได้
เออ เออ
คันถ้าเป็นเลขสามตัวครับแปลให้เนาะครับเนาะ
แล้วแต่แม่ชีสิแปลเอา เออ
อืมแต่แม่จันมักแปดห้านำก็กันไว้นำจักหน่อยครับ
อืม
แล้วก็อายุ
แล้วก็อายุ
อายุ
ครับผมของ
ห้าเก้า
อายุอาครูหวังเท่าไรก็
ห้า
ห้า
หมอน่ะ
สิบเก้า
สิบเก้าปี
ห้าสิบเก้าเออ
ครับผมห้าสิบเก้าปีนี่น้องคอปเตอร์บอกเลขหรือยังนี่
อ้าวบอกลุงนะลูก บอกลุงนะไว้
เอาบอกเบิ่งครับตัวไหนครับ
แต่ว่าบักบุ้มบอกแม่ใหญ่เมื่อวานเพิ่นบอกสามแปดเลยโอ้อัน
สามแปดบ่ครับ
โอ้บอกสี่สอง
ไปไสล่ะ
บูมบูมเลขจองยังไงสี่สองน้ำเพิ่นว่า
หลานน้อยนั่นบ่ครับ
สี่สองเออน่ะบักบูมลูกอีอิงนั่น
อืมครับๆๆเดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง
อืม
บอกสี่สอง
สี่สองแต่ว่ามันนอนแล้วเดี๋ยวนี้
นี่ บ่โอ้นอนแล้วครับบ่เป็นหยังเอาครับ
อืมมันนอน มันบอกกับแม่ใหญ่มันว่าสี่สอง
บ่
ค่ะ
อืม
ครับเอาของแม่จันนี่ล่ะก่อนครับให้หลานตื่นซะก่อนเนาะครับเนาะจั่งไปสอบถามน้องคอปเตอร์มีตัวเลขไหมครับ
มีตัวเลขไหมบอกลุงเลยไว้
อ่ะบ่เป็นหยังครับ เอฟ ซี เนาะเดี๋ยวสิจดตัวเลขไว้แคปหน้าจอครับให้ เอฟ ซี แปลซอยนำครับปีโป้หกอันอมใส่ในปากแล้วก็กินน้ำนำครับ
กับแม่ใหญ่ที่อมเองคายออกคายออกคนว่าบัดปกติไปกินน้ำเอาคู่หวังนั่น
กินน้ำโอหนึ่ง ครับ อืม ครับผม
ค่ะ
ไปกินน้ำที่แม่นางไปกินน้ำเพิ่นว่า
ครับเอาครูอ่วงนี่เพิ่นยังมีชีวิตบ่
ก็มีที่น่ะเพิ่นอยู่วัด
โอ้บ่ บ่โอ้อะพระนี่บ่ครับ
พระเพิ่นเป็นนั่นเจ้าอาวาส
อืม โอ้เจ้าอาวาสเลย
เจ้าอาวาสวัด
โอ้สำคัญสำคัญครับผมอุ๊ยขอบคุณคุณแม่จันหลายๆครับเดี๋ยวสิจดตัวเลขไว้แคปหน้าจอครับขอบคุณครับคุณแม่จัน
เออ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดี
สวัสดีค่
แม่จันขอบคุณ
ครับ
ะ
ครับผมเนาะเดี๋ยวบ่าวแอมเราทงกับทีมงานนี่สิจดตัวเลขไว้แคปหน้าจอครับแต่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวแอมเราทงนำเด้อครับไปรับชมเบิ่งตัวเลขกันครับครับผมท่านผู้ชมเนาะตัวเลขของแม่จันครับท่านผู้ชมเจ้าอาวาสครับเอาปีโป้มาให้ครับแปลเป็นเลขสามตัวไปฝาก
ค่ะ
เอฟ ซี ครับหกแปดหนึ่ง หกแปดหนึ่งครับท่านผู้ชมเนาะแล้วก็แปดห้าครับแม่จันนี่มักครับแปดห้าแปดหกครับท่านผู้ชมปากกับแปดปีโป้กับหกอันครับเอาเข้าปากเนาะครับเนาะอาจสิแปดหกก็ได้ครับแล้วก็อายุพระเจ้าอาวาสนี่ครับห้าสิบเก้าปีครับส่วนตัวเลขสี่สองนี่หลานบอกครับหลานน้อยครับท่านผู้ชมเนาะกำลังหัดเว้าบอกเลขแม่นเข้ามาแล้วสองงวดซ้อนว่าซั่นครับท่านผู้ชมเนาะก็ลองเอาไปซื้อลอตเตอรี่ลองเบิ่งครับวันอาทิตย์ก่อนครับท่านผู้ชมฝันว่าผีมาบอกผีตำหูกมาบอกครับท่านผู้ชมเนาะสี่ห้าสอง สี่ห้าสองเลขสองตัวนั้นห้าเก้าเอ้ยขอโทษขออภัยครับเก้าห้าเก้าห้าครับกะกลับกันนำจักหน่อยครับ เอฟ ซี งวดวันที่สิบเจ็ดมกราคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับขอให้มีโชคใหญ่กับแม่จันครับท่านผู้ชมเนาะสำหรับคลิปนี้บ่าวแอมเราทงกศิลา เอฟ ซี ไปก่อนครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับเฮงเฮงรวยรวยครับแต่อย่าเพึ่งไปไสครับ เอฟ ซี อย่าเพึ่งไปไสบ่าวแอมเราทงมีของดีมาฝาก เอฟ ซี ครับไปรับชมเมืองของดีกันครับ บ่าวแอมมาทรงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ ไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหล้วเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสาม
ลูก ลูก
ลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่าน เอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับ ขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังสิครับหมุนๆจังสิครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง เบาแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุ ให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ
ครับ